ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟัง อีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็ นำธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของศีล มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังนะ วันนี้อาตมาเลือกเอาปฐมศีลสูตรโยมอยู่ใน พระ สุตตันตปิฎกขุททกนิกายอิติวุตกะหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะว่าด้วย ความ เป็นผู้ที่มีศีลลามก และทิฏฐิอลามก นะพระองค์ทรงแสดงโทษของบุคคลผู้ทุศีล ในสูตรนี้ว่าอย่างไรญาติโยมก็ลองติดตามรับฟังดู จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสแล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสองประการอันกรรมของตนซัดไปในนรก เหมือนถูกนำมาทิ้งลงฉะนั้นธรรมสองประการเป็นไฉนคือ ศีลอันลามกหนึ่งทิฏฐิอันลามกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสองประการนี้แลอันกรรมของตนซัดไปในนรก เหมือนถูกนำมาทิ้งลงฉะนั้น อืมโยม คือ ศีลก็เป็นกรรมนะการกระทำทางกายวาจาส่วนทิฏฐินั้น เป็นความนึกคิดเป็นความเห็นทางใจโยม นะ ถ้าศีลไม่ดีก็คือกายกรรมวจีกรรมไม่ดีนั่นเองโยม ทิฏฐิไม่ดีคือความคิดความยึดความเห็นผิด ที่ไม่ดี ก็เป็นกรรมทั้งสอง เป็นกรรมทั้งทางกายทางวาจาทางใจ ที่จะนำ บุคคลนั้นๆน่ะ ไปตกนรกเหมือนกับถูกนำมาทิ้งไว้ฉะนั้นโยม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า นรชนใดผู้มีปัญญาสามประ ประกอบด้วยธรรมสองประการคือ ศีลอันลามกหนึ่ง ทิฏฐิอันลามกหนึ่ง นรชนนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก เนื้อความแม้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วเพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วฉะนี้แล ศีลลามกทิฏฐิลามกเป็นอย่างไร โยม ฟังในอรรถกถานะท่านจะขยายความ นะว่าคำว่าศีลลามก ทิฏฐิลามกเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไร อรรถกถาปฐมศีลสูตร ในปฐมศีลสูตรที่ห้าพึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่าปาปะเกนะสีเลนะความว่า อาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่า ความไม่สำรวม อันทำให้ศีลขาดชื่อว่าศีลลามกเนี่ยโยมจะเป็นศีลของ โยมศีลของเณรศีลของพระ ก็ชื่อว่าศีลโยมถ้าหากว่า เจตนาที่ทำให้ศีลขาดแล้วแล้วก็ชื่อว่าศีลลามกนะ ลามกก็แปลว่าความไม่งาม <laughs> ความไม่งามความน่าละอายว่างั้นเถอะโยมเป็นความไม่ดีนะ เจตนาที่ทำให้ศีลขาดนะ ชื่อว่าศีลลามกในบทนั้นผิว่าความ ไม่สำรวมเป็นศีลเหมือนกันไซ เพราะความเป็นผู้ทุศีล ศีลนั้นจะเรียกว่าศีลอย่างไร ในบทนั้นมีอธิบายดังต่อไปนี้ ท่านกล่าวสิ่งที่ไม่เห็นในโลกว่าเห็น หรือผู้ไม่มีศีลว่า เป็นผู้มีศีลดังนี้ฉันใด แม้ในข้อนี้ท่านก็เรียกว่า ไม่มีศีล ก็ดี ไม่สำรวมก็ดีว่าศีลฉันนั้น คือปกติเอ๊ะศีลมันน่าจะเป็นของดีนะ บุคคลผู้มีศีลลามกเนี่ย ก็คือคนที่ไม่มีศีลนั่นเองโยมนะ คนที่ไม่มีศีลเนี่ยเรียกว่าศีลลามก อ่า ก็คือว่า อ่า ความไม่สำรวม ความไม่สำรวม หรือว่า ความเป็นผู้ไม่มีศีลนะก็ชื่อว่าศีลลามกในที่นี้นะ แสดงว่าไม่มีศีลนั่นแหละโยมตรงนี้ท่านก็ ขยาย คล้ายๆมีมุมมอง ให้ให้ให้มีมุมมองว่าเอ๊ะ ศีลลามก ศีลมันลามกด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ศีลมันไม่ดีด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเหมือนซามปัญญาปัญญาซามนะ ถามว่ามีปัญญาแล้วปัญญาจะซามได้อย่างไร คล้ายๆอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกันคำว่าศีลลามกเนี่ยอ้าว ศีลมันไม่ดีด้วยหรืออะไรอย่างเนี้ยเป็นคล้ายๆเป็นสำนวนนะโยมนะ ตกลงว่าศีลลามกเนี่ย ก็คือเจตนาที่จะทำให้ศีลขาดคือความไม่มีศีล ความไม่สำรวมนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งเรียกชื่อว่าศีล มีอยู่แม้ในอกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะบาลีว่าดูก่อนคหบดี ก็ศีลเป็นอกุศล กายกรรมเป็นอกุศล วจีกรรมเป็นอกุศล อาชีวะเป็นอกุศล เป็นไฉนดังนี้ เพราะฉะนั้นความประพฤติชอบทั้งหมด เป็นปกติเหมือนสำเร็จตามสภาพด้วยความคุ้นเคย ท่านก็เรียกว่าศีล เออโยมอันนี้โยมก็ <laughs> ฟังคือศีลไม่ดีว่างั้นเถอะโยมตรงนี้นะศีลเป็นอกุศลเนี่ย คือศีลที่ไม่ดีว่างั้นเถอะ บทว่าปาปะเกนะสีเลนะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายถึงอกุศลอันลามก เพราะอรรถว่า ไม่เป็นความฉลาดเลยอ๋อ คำว่าการละเมิดศีลก็ดี คำว่า ทำจิตให้เป็นอกุศล กายกรรมเป็นอกุศลวจีกรรมเป็นอกุศลมโนกรรมเป็นอกุศลเนี่ยก็ชื่อว่า ปาปะเกนะสีเลนะเหมือนกันโยมเพราะว่าหมายเอาอกุศลอันลามก ทั้งปวงเลยนะไม่ใช่เฉพาะเอาแค่ศีลลามกนะ ไม่ใช่เอาเฉพาะว่าไม่มีศีลหรือศีลไม่ดีแต่ท่านหมายเอาตรงนี้บอกว่า คำว่าสีเลนะ คำว่าปาปะเกนะสีเลนะเนี่ยเป็นผู้มีศีลอันลามกเนี่ยหมายเอาอกุศล อกุศลทั้งหมด เพราะอาจว่าไม่ฉลาดโยม ไม่ฉลาด ในความคิดไม่ฉลาดในคำพูดไม่ฉลาดในการกระทำนะ เป็นอกุศลโยม ก็คือถูกนำไปทิ้งไว้ในนรกเลยว่างั้นเถอะ ทีนี้บทว่าปาปิกายทิฏฐิยาได้แก่มิจฉาทิฏฐิทั้งหมดอันลามก ความเห็นผิดนะแต่โดยความพิเศษทิฏฐิสามอย่างเหล่านี้คืออเหตุกะทิฏฐิ คือความเห็นว่าหาเหตุไม่ได้หนึ่งอกิริยทิฏฐิความเห็นว่าไม่เป็นอันธรรมหนึ่ง นัตถิกะทิฏฐิความเห็นว่าไม่มีหนึ่ง ลามกกว่าอ่าตกลงแม้ แม้ศีลไม่ดีนะโยมศีลลามก การกระทำไม่ดีทางกายทางวาจาเนี่ย ที่เป็นเหตุให้ละเมิดศีลชื่อว่าลามกแล้วนะแต่ว่าทิฏฐิความเห็นผิดเนี่ยลามกกว่าโยม <laughs> ลามกกว่านั้นอีกนะเพราะว่าทิฏฐิ อย่างเช่น ทิฏฐิอย่างที่หนึ่งเนี่ยอเหตุกะทิฏฐิเนี่ย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่า ไม่เชื่อในเหตุนะโยม ไม่เชื่อว่าผลในปัจจุบันความสุขความทุกข์ ความสุขความทุกข์ที่ได้รับในปัจจุบันเนี่ย มีเหตุมาแต่กาลก่อนคือกรรมเก่าทำให้เกิดผลในปัจจุบัน นะเขาไม่เชื่อว่าผลในปัจจุบันนี้ ได้รับเพราะเหตุในอดีตนะเขาไม่เชื่อว่ามีเหตุไง เรียกว่าอเหตุกทิฏฐิไม่เชื่อในเหตุ ต่อมาอกิริยทิฏฐิเนี่ย ไม่เชื่อในการกระทำก็คือไม่เชื่อในผล ไม่เชื่อผลในอนาคต ว่าผลในอนาคตจะมีจริง ผลของบาปจะมีจริง ผลของบุญจะมีจริงนี่เขาไม่เชื่อนะเขาเชื่อว่า ผลบาปไม่มี ผลบุญไม่มี เรียกว่าอกิริยทิฏฐิ นะคือ ไม่เชื่อในการกระทำในปัจจุบันนี้ว่าการกระทำนี้จะเป็นกรรมดีกรรมชั่วนะ ไม่ใช่หรอกนะไม่เชื่อการกระทำ โดยเขาเชื่อว่าการกระทำก็เป็นสักแต่ว่าการกระทำไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป ไม่ส่งผลในอนาคตแต่อย่างใดเนี่ยเรียกว่าอกิริยทิฏฐินะ ส่วนทิฏฐิที่สามเนี่ยนัตถิกทิฏฐิความเห็นว่าไม่มี ไม่มีคือไม่มีทั้งเหตุไม่มีทั้งผล ไม่มีทั้งกรรมไม่มีทั้งผลของกรรม คือไม่เชื่อทั้งในเหตุไม่เชื่อทั้งในผล เป็นความเชื่อที่ขาดศูนย์ ไม่มีนะไม่มีกรรม ไม่มีกรรมไม่มีวิบากของกรรมไม่มีพ่อแม่ไม่มีครูบาอาจารย์ นะไม่มีผลของกรรมดีไม่มีผลของกรรมชั่วทุกอย่างขาดศูนย์หมดเป็นแต่เพียง ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม นะ อันนี้ก็ เรียกว่าเป็น ความเห็นผิด สามอย่างโยม เรียกว่าเป็นความเห็นผิดขั้นอุกฤษโยมลามกมากกว่าท่านบอกนะ ลามกมากกว่าความทุศีลเสียอีกนะ นะเพราะความทุศีลนั้นบางทีก็ อาจจะไม่ไม่มีความเห็นผิดขนาดนี้นะ แต่นี่ความเห็นผิด ในความเห็นผิดสามอย่างที่ว่ามาเนี่ยคือไม่เชื่อในเหตุไม่เชื่อในผลไม่เชื่อทั้งเหตุไม่เชื่อทั้งผล ทุกอย่างเกิดขึ้นไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยไม่มีกรรมดีไม่มีกรรมชั่วตายแล้วสูญเนี่ยพวกนี้ เป็นทิฏฐิที่ทำให้สร้างบาปสร้างกรรมได้เยอะแยะมากมายเลย ท่านจึงบอกว่าลามกมากกว่า ลามกมากกว่า ศีลวิบัติอีกนะ ทีนี้ ในบทนั้นบุคคลผู้ประกอบด้วยศีลอันลามก เป็นผู้วิบัติด้วยประโยคะคือการกระทำความขวนขวายชอบ แทนที่จะขวนขวายชอบก็ไปขวนขวายผิด นะ ทางกายเดียวทางกายทางวาจานะศีลอันลามกเนี่ย คือกายผิดวาจาผิด บุคคลผู้ประกอบด้วยทิฏฐิอันลามกเป็นผู้วิบัติด้วยอาสยะคืออัธยาศัยคือความคิดความเห็นทางใจ วิบัติอยู่เห็นผิด บุคคลผู้วิบัติด้วยประโยคะและอาสยะ คือวิบัติทั้งการกระทำวิบัติทั้งความรู้สึกนึกคิด ทางใจเนี่ยเป็นผู้ตกนรกโดยแท้เห็นไหมโยม ตกนรกโดยแท้นะโยมนะเนี่ย ทั้งศีลไม่ดีทั้งทิฏฐิไม่ดีเนี่ย สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสองประการนี้แลอันกรรมของตนซัดไป ในนรกเหมือนถูกนำมาทิ้งลงฉะนั้น อืมโยม อันนี้ก็ จบนะโยมนะ ปฐมศีลสูตรที่ห้าโยม ว่าด้วย ศีลและทิฏฐิอันลามก ทีนี้ก็มีเวลาอีกโยมก็ฟังอีกสูตรหนึ่งก็แล้วกันโยม ก็เป็นสูตรนัยยะตรงกันข้ามเลยนะโยม นัยยะตรงกันข้ามคือว่าศีลดีแล้วก็ทิฏฐิดีโยม จริงอยู่พระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสองประการ อันกรรมของตนนำมาไว้ในสวรรค์เหมือนเชิญมาไว้ฉะนั้น ธรรมสองประการเป็นไฉนคือศีลดีหนึ่ง ทิฏฐิดีหนึ่งเนี่ยตรงกันข้าม ศีลดีคือ ศีลไม่ขาดนั่นเองนะเจนาที่จะรักษาศีลมีอยู่ ทิฏฐิทิฏฐิดีคือว่าเห็นว่ากรรมดี กรรมดีมีกรรมชั่วมีว่างั้นเถอะบาปบุญมี โลกนี้มีโลกหน้ามีพ่อแม่มีโยมทิฏฐิดีนี่นะ เป็นต้นนะโยมที่จริงทิฏฐิดีนั้นจะมีเยอะมีหลายความหมายมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสองประการนี้แล อันกรรมของตนนำมาไว้ในสวรรค์ เหมือนเชิญมาไว้ฉะนั้น พระผู้มีพระภาค เจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้ แล้วพระสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่านรชนใดผู้มีปัญญาประกอบด้วยธรรมสองประการคือ ศีลดีหนึ่งทิฏฐิดีหนึ่งนรชนนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสวรรค์ เนื้อความแม้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วฉะนี้แล อันนี้ก็เป็น ความหมายตรงกันข้ามนะโยมนะ ตรงกันข้ามกับสูตรก่อนโยมฝ่ายดีโยมฝ่ายเกิดในสวรรค์ นะ อันนี้ดูอรรถกถานะโยมท่านจะขยาย อรรถกถาทุติยศีลสูตร บทว่า ภัททเกนะสีเลนะได้แก่ปาริสุทธิศีลสี่มีกายสุจริตเป็นต้น จริงอยู่ปาริสุทธิศีลสี่นั้นเป็นความงามในตัวเองเพราะไม่ด่างเป็นต้น และนำมาซึ่งคุณอันงามมีสมถะและวิปัสสนาเป็นต้นเพราะเหตุนั้นท่านจึง กล่าวว่าภัททกังคือเจริญได้แก่ศีลเจริญนะโยมนะ ศีลสี่นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดนะญาติโยมก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้ฟังนะ ศีลสี่มีอะไรบ้างโยม หนึ่งปาฏิโมกขสังวรศีลสองอินทรีย์สังวรศีล สามอาชีวปริสุทธิศีลและก็สี่ปัตยนิสิตศีลโยม ถ้าจะแปลก็คือว่า ปฏิโมกขสังวรศีลเนี่ยก็คือว่าศีลเบื้องต้นของพรหมจรรย์ นะ เป็นศีลเบื้องต้นของพรหมจรรย์พรหมจรรย์ในนี้คือมรรคผลนิพพาน นั่นแหละ มรรคผลนิพพานเป็นพรหมจรรย์โยม ทีนี้บุคคล ที่จะ ประพฤติพรหมจรรย์หรือว่าเข้าถึงความพ้นทุกข์ คือบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ย จะต้องอาศัยศีล อาศัยศีลสี่เนี่ย เป็น อาศัยศีลสี่เป็นบาท เบื้องต้น นะในการเข้าถึง ที่สุดของพรหมจรรย์ โดยเฉพาะ ศีลประเภทแรกคือปาฏิโมกขสังวรจะมีทั้งฝ่ายพระแล้วก็ฝ่าย คือฝ่ายคฤหัสถ์แล้วก็ฝ่ายบรรพชิตนะ ฝ่ายคฤหัสถ์ก็คือ ศีลห้าโยมศีลห้านี้เป็นปาฏิโมกขสังวร ของคฤหัสถ์นะคฤหัสถ์ต้องมีศีลห้าที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ถ้าศีลห้าไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ก็ประพฤติพรหมจรรย์ให้บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้ ต้องมีศีลที่บริบูรณ์นะโยม เรียกว่าปาฏิโมกขสังวรศีลมีห้าข้อนั่นแหละของโยมนะ ของเณรก็มีสิบข้อของพระก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดอันนี้เรียกว่าปาฏิโมกขสังวรนะจะต้องบริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่ขาดไม่ด่างไม่พร้อย สองโยม อินทรีย์สังวรศีลนะอินทรีย์สังวรศีลนี้คือความสำรวม ทางอินทรีย์คืออายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวลามองเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส หรือว่ากายถูกต้องโผฏฐัพพารมณ์ใจนึกคิดถึงธรรมารมณ์เนี่ย จะต้องสำรวมสังวรไม่ให้ ไม่ให้จิตยินดียินร้าย ไม่ให้จิตนั้นคิดไปละเมิดศีลเพราะ อาศัยตาอาศัยหูอาศัยจมูกอาศัยลิ้นอาศัยกายอาศัยใจให้สำรวมสังวร ไม่ให้ยินดียินร้ายไม่ให้ละเมิดศีลเพราะอาศัยการกระทบอารมณ์ อันนี้เป็นความสำรวมสังวรทางด้านอายตนะกระทบอารมณ์เรียกว่า อินทรีย์สังวรศีลเนี่ยก็ต้องมีอีกนะโยม สามอาชีวะบริสุทธิศีลหมายถึงการเลี้ยงชีพ ที่บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายโยมแล้วก็ฝ่ายพระ ของโยมก็ไม่ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการเลี้ยงชีพ ไม่พูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อในการเลี้ยงชีพ ในการทำมาค้าขายที่ ผิดกฎหมายบ้านเมืองหรือว่า ต้มตุ๋นหลอกลวงเขาเนี่ยเป็นอาชีพที่ผิดนะ ถ้าอาชีวะบริสุทธิก็ต้อง เลี้ยงชีพในทางที่ถูกโดยไม่เบียดเบียนเขา ไม่เบียดเบียนคนอื่นเรียกว่าได้ ประกอบอาชีพ โดยชอบธรรมโดยชอบธรรมคือไม่ฆ่า ไม่ฆ่าไม่ลักไม่โกงไม่พูดปดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ ไม่ทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ส่วนของพระก็เป็นเรื่องละเอียดนะโยมนะอาชีวปริสุทธิศีลของพระ เป็นเรื่องละเอียดมากๆเช่นไม่อวดอุตริ ไม่เป็นสื่อ ไม่เป็นสื่อ ไม่เป็นคนนำข่าวสารให้กับญาติโยม ไม่ประจบคฤหัสถ์ ไม่ประทุษร้ายสกุล ไม่เป็นคนรับใช้คฤหัสถ์เป็นต้นพวกนี้ เรียกว่าเป็นเป็นอาชีวะบริสุทธิ ของพระเรียกว่าเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง ส่วนปัจจยนิสิตศีลนี่ก็หมายถึงว่าการพิจารณาปัจจัยสี่ก่อนค่อยบริโภคไม่ประมาทไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงไม่จมอยู่กับ ปัจจัยสี่ นะอันนี้เรียกว่ามีปัญญาอยู่ มีปัญญา ในการบริโภคปัจจัยสี่ เห็นประโยชน์ใน ถือเอาประโยชน์ในการใช้ปัจจัยสี่นะไม่หลงไม่มัวเมาเรียกว่า ปัจจยนิสิตศีลเนี่ยศีลสี่โยม ในบทว่าภัททเกนะสีเลนะเนี่ยหมายถึงปาริสุทธิศีลสี่นะ จึงจะ เรียกว่า นำให้เกิดในสวรรค์ได้เป็นความงามในตัวเองทั้งฝ่ายคฤหัสถ์และบรรพชิต ส่วนในบทว่า ภัตถิกายะทิฏฐิยาได้แก่กรรมสกะ ตะญาณความรู้ว่าสัตว์มีกรรมเป็นของของตน และสัมมาทิฏฐิอันเป็นกรรมบทอ๋ออันนี้ก็คือว่า เป็น ทิฏฐิความเห็นในเบื้องต้นคือเห็นว่าสัตว์โลกนั้นมีกรรมเป็นของของตนโยม นะนี่ว่ามีทิฏฐิที่ มีความเห็นที่ดีงามมีความเห็นที่เจริญเนี่ยนะโยม มี มีทิฏฐิดีว่างั้นเถอะโยม ทีนี้เป็นอย่างไรโยม ในบทนั้นบุคคลผู้ประกอบด้วยศีลอันเจริญเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยประโยคะ ก็คือว่ากายวาจาดีนะศีลเจริญเนี่ย ประกอบด้วยทิฏฐิอันเจริญเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอาสยะคือความเห็นถูกต้องว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี สัตว์โลกมีกรรมชั่วมีกรรมดีจริงนะกรรมดีกรรมชั่วให้ผลจริงลักษณะอย่างนี้เรียกว่าอาสยะ อาสยะอาสยะอัธยาศัยหรือความเห็นเจริญความเห็นดีว่างั้นเถอะ บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยประโยคะและอาสยะคือกายดีวาจาดีแล้วก็ความเห็นดีเนี่ย เป็นผู้เข้าถึงสวรรค์ด้วยประการฉะนี้สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสองอย่าง เหล่านี้แลเป็นผู้อันกรรมของตน นำมาไว้ในสวรรค์ เหมือนเชิญมาไว้ฉะนั้น บทว่าสัสัพปัญโยคือมีปัญญาบทที่เหลือพึงรู้ได้ง่ายทั้งนั้นจบโยมอรรถกถาทุติยศีลสูตรที่หก ว่าด้วยศีลดีทิฏฐิดีทำให้เกิดในสวรรค์โยม <laughs> เป็นอย่างไรบ้างโยมเนี่ย ฝ่ายชั่วกับฝ่ายดีนะโยมของศีลแล้วก็ ของทิฏฐิโยมฟังแล้วก็พิจารณาดูนะโยมพระสูตรต่างๆที่นำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังเนี่ยก็ล้วนแต่ชักชวนสนับสนุน ให้โยมได้เกิด ศรัทธาเกิดปัญญา ที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านะ เอาล่ะวันนี้เวลาก็ได้หมดลงพอดีนะโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร